เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ตัดสินที่ มีประสบการณ์ครับ กฤษฎีประกอบของครับกัปตัน
เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับวันนี้สภาพสนาม น่าจะมีฝนตกลงมาด้วยครับอาจจะ ค่อนข้างแฉะนิดนึงครับ
ก็ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล
เติมขึ้นมาครับกฤษฎี เปิดด้วยซ้ายลูกนี้ได้โหม่งเหมือนกันแล้วโล่งๆยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหอินทรีเพื่อนตำรวจได้ประตูที่ต้องการแล้วครับฟิลิเป้เฟเรล่ายิงให้ทีมเยือนบุกมานำนะครับ 1-0
โอ้โหนี่นะครับความที่ไม่คมเองของศรีสะเกษครับ เรียก
เปิดลูกนี้เสาสองโล่งๆมาเดียวได้โหม่งครับซ้ำทีเรียบร้อยครับ ตีเสมอครับ 1-1 ครับศรีสะเกษ1 ไทยตีได้ประตูตีเสมอจากคนนี้ครับ วุฒิชัยทาทองครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับ ประตูที่4ของวุฒิชัยทาทองใน
หมดเวลาการแข่งขันครับที่สนามศรีนครลำดวนจบเกม 90 นาทีศรีเพื่อนตำรวจครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมไฮไลท์ในช่วง